ครับสวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันจันทร์ที่11ครับเดือน10ปี64นะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับมาดูครับของวันที่11ครับมีเลขอะไรบ้างครับผม ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับ แอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดเด่นชุดรองครับ ชุดเด่นชุดรองชุด2ตัวนะครับผมอยู่ในตารางกันตรงนี้ ลองจับคู่ดูนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับผม add ไลน์ก็สอบถามตรงนี้นะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ลองเข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับผมมีอะไรก็เม้นมาใต้คลิปเลยก็ได้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับ ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านติดตามเคยนะครับ กับสูตรกำลังวันนะครับผม โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยครับ ชุดเด่นชุดรองชุด2ตัว3ตัวครับอยู่ในตารางตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ วันละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจครับไม่มีอะไรมากมายครับผม ช่องทางติดต่อนะครับ add ไลน์ก็สอบถามตรงนี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ไม่มีแล้วมากมาย วันละ1ไลค์1ติดตามท่านก็คือกำลังใจนะครับผม ครับชุด2ตัวนะครับ คาดว่าจะมานะครับ ของที่11นะครับ ลองจับคู่กันดูเอานะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทาง ตรวจเชื้อยันในการรับชมนะครับ มีได้มากมายครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากท่านไม่ชอบชุดที่จะให้ครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันจันทร์ที่11ครับเดือน10ปี64ครับผม ช่องทางติดต่อครับอย่าลืมครับ add ไลน์สอบถามตรงนี้ครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับแอดจะให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้ผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ